โอเคครับผมแล้วเราก็ได้ชุดผู้ชายไปนี่เรียบร้อยแล้วนะผมเป็นชุด Desi Gangster นี่ครับผมโอเค โอเคผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave TV ด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมเราก็อยู่ใน ฟรีฟาย นะครับผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมก็มาทุกคนก่อนจะไปดูนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับผมก็โอเคครับผมก็วันนี้นะผมพี่มีเว็บดีๆมาให้น้องๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะผมพี่อยู่ในเว็บ Freeone-Zone นะครับผมเป็นเว็บสุ่มแล้วก็สุ่ม ID แล้วก็เป็นเว็บสุ่มเพชรนะครับผมก็วิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่น้องนะครับผมคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปพี่นะครับผมเราก็จะอยู่หน้าสมัครใช่ไหมทุกคนโอเคนะผมก็วิธีการสมัครสมาชิกนะผมก็สมัครง่ายๆนะผมเพียงแค่น้องนะผมใส่ ID ข้างบนนะผมก็ข้างล่างนะผมให้ใส่เป็น password นะครับผมก็คือ password กับ re password ให้เหมือนกันนะผม2อันนี้นะครับผมแค่นี้ก็กดสมัครไปเสร็จเรียบร้อยนะผมก็เข้าเว็บมาเลยนะผมโอเคครับผมก็มาดูวิธีการเติมเงินนะผมตอนนี้นะครับก็เข้าไปที่ด้านบนเลยครับผมก็ตอนนี้นะผมมีเป็นเติมระบบอั่งเปาอย่างเดียวนะครับผมก็มาดูวิธีการเติมเลยดีกว่าครับผมวิธีการเติมก็นี่แล้วผมตามที่นี้เลยนะครับผมบอกนะครับผมแค่นี้ง่ายๆนะครับผมแล้วก็ใส่ลิงก์ของขวัญตรงนี้นะครับผมนี่เหมือนที่พี่เคยใส่นะครับผมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็ตอนนี้พี่ก็เติมมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมพี่มีเครดิตอยู่100เครดิตนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาดูเกมอะไรมีเกมอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับผมก็จะมีเกมสุ่มท่าปักธงนะครับผมมีเกมชิ้นส่วนมีเกมเพชรนะครับผมสุ่มเพชรแล้วก็เป็นสุ่ม ID ไม่มีเกลือด้วยนะครับผมก็ใครอยากเล่นไหนก็มาเล่นกันนะผมเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มเพชรให้ดูกันนะครับผมวิธีการสุ่มเพชรก็กดเข้ามานะครับผมแล้วก็กด UID ของเราเข้าไปนะครับผม UID ของเรานะฮะแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมสุ่มครั้งแรกครับผมเราจะได้หรือเปล่านะฮะมาดูกันทุกคน โอเคครับผมและเรียบร้อยครับผมเป็น ชิ้นส่วนนะครับผม เกลือไปครับผมก็คือเกลือแหละแต่ว่าชิ้นส่วนนี้รู้สึกว่ามันจะเอามาแลกอะไรได้สักอย่างนะทุกคนนะฮะ โอเคครับผมแล้วก็ชิ้นส่วนอีกหนึ่งอันนะครับผม โอเคครับผมมาครับผมต่อกันเลยครับผมในวันนี้ฮะ ยังไงครับผม ยังไงครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเย็ดแค่เราได้ 1,800 เพชรนะทุกคนนะครับผมสำหรับน้องคนไหนน้องๆคนไหนนะผมที่อยากจะมาสุ่มเว็บนี้นะผมก็เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยละกันนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อกันเลยดีกว่าครับผมไป สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วของพี่นะผมก็คลิปนี้นะผมก็เดี๋ยวพี่จะมาบอกนะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผมเป็นคู่หูตัวใหม่นะครับผมเจ้าหน้าที่ฮอปนะครับผมพร้อมชุดออกสนามนะครับผมก็คือได้ทั้ง ได้ทั้ง สัตว์เลี้ยงแล้วก็ skin ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่โคตรจะเท่นะครับทุกคนนะโอเคนี่นะครับผมเป็นยังไงทุกคน นี่นะผมเป็นเจ้าหน้าที่ฮอปนะครับผมมีชุดนี่ด้วยนะทุกคนโคตรมีเอฟเฟกต์ด้วยนะทุกคน โอเคนะครับผมก็นี่พี่ใช้เป็นนี้ดีกว่าโคตรจะเท่นะครับผมโอเคทุกคนครับผมก็เดี๋ยวมีกิจกรรมนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมอะไรเอ่ยโอเคครับผมก็เป็นกิจกรรมนะผมรีโหลดโหมดคนคูลนะผมก็จะอยู่ตรงทางด้านบนแนวซ้ายมือเลยนะผมกดเข้าไปเลย โอเคครับผมก็นี่นะครับผมก็จะเป็นรีโหลดโหมดคนคูลนะครับผมก็จะเป็นชุดผู้หญิงแล้วก็เป็นชุดผู้ชายนะครับผมก็พี่ต้องการแค่ชุดผู้ชายเท่านั้นนะผมเป็นแพ็ค Desi Gangster นี่ครับผมแล้วก็จะเป็นชุดแพ็ค Silver Lavender นะครับผมโอเค มาครับผมก็กดครั้งแรกนะผมก็จะเป็น9เพชรนะลด 50% เลยนะครับผมก็ซึ่งมันจะรีโหลดอัตโนมัติเนาะตรงนี้นะครับผมไป กดครั้งแรกครับผมยิงไปเลยครับผมไป มาฮะ เรียบร้อยครับผมเป็นกล่อง skin ปืนครับ โอเคทีนี้ก็จะเป็นชุดผู้หญิงก็จะเข้ามานะผมจะ reload อัตโนมัตินะครับผมมา ต่อเลยครับผมครั้งที่2 49เพชรครับ โอเคเป็นชิ้นส่วนนะครับผม มากันต่อครับผม โอเค ความทรงจำของหงอคงฮะ มากันต่อครับผมมาเป็นท่าเต้นนะครับผมท่าเต้นก็มาดีครับนะครับโอเคครับผม149เพชรครับผมมา เป็น Roblox นะครับผม skin สัตว์เลี้ยง Roblox นะครับผม ไปครับ199เพชรครับ โอเคเป็น skin ปืนนะครับผม ทีนี้ก็จะเป็น249นะผม magazine หมดมันก็จะหมุนอยู่แค่นี้นะครับผม มา โอเคครับผมแล้วเราก็ได้ชุดผู้ชายไปเรียบร้อยแล้วนะผมเป็นชุด Desi Gangster นี่ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมก็จะอยู่ในนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย ปังโอเค เดี๋ยวมาใส่กันเลยดีกว่าครับผมนี่ โคตรจะเท่ทุกคนโคตรจะเท่ใส่ตัวอื่น มาใส่ตัวอื่นดีกว่า โอเคครับผมนี่ครับผมเป็นไงโคตรเท่เลยทุกคน โคตรจะเท่ครับผมโอ้โห ก็นะครับผมพี่หมดไปทั้งสิ้นนะครับผมเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผมว่าหมดเท่าไหร่นะ โอเคครับผมก็พี่หมดไปแล้วผม773เพชรนะครับผม ก็ถือว่าไม่แพงสำหรับ skin นี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองมาแต่งตัวกันหน่อยดีกว่าครับผมมาทุกคน นี่ โอเค เป็นอันนี้นะครับผมลองใส่กางเกงปีกนก โอเคนี่นะครับผม โอเค นี่ครับผมก็จะเท่นะครับผมโคตรจะเท่นะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับผมพี่ก็หมด773เพชรนะแล้วก็จะได้เป็นอันนี้ด้วยนะทุกคนแค่ท่านี้ก็399แล้วทุกคน แค่นี้ก็399แล้วนะครับผม ก็สำหรับใครที่นะครับผมอยากได้นะครับผมก็ ลองมาคอมเมนต์กันหน่อยนะว่าน้องๆได้เท่าไหร่นะครับผมมาจัดกันนะครับผมพี่ว่าหมดไม่เยอะนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้แหละ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ครับ